มี TikToker ต่างชาติคนหนึ่ง แอบถ่ายทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ที่ถนนเบเวอรี่ฮิลล์แล้วเอามาลง TikTok ปรากฏว่าทูลกระหม่อมหญิงกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบค่อนแคะแกะเกาเกิดอะไรขึ้น TikToker คนนี้มีชื่อว่าปีเตอร์ เป็นคนเชื้อชาติอียิปต์ที่อาศัยอยู่ที่อเมริกา คอนเทนต์ใน TikTok ของเขาเนี่ยเขาจะไปที่ถนนเบเวอรี่ฮิลล์ซึ่งเป็นถนนที่มีแต่เซเลบคนดังคนรวยอาศัยอยู่กัน พอเขาเห็นใครที่โดดเด่นสะดุดตาหรือเป็นดาราที่เขารู้จัก เขาก็จะถ่ายรูปคนนั้น แล้วก็ล้างรูปด่วน เอารูปเนี้ยไปให้เจ้าตัว เขาเริ่มต้นคลิปด้วยคำถามว่ามีใครรู้บ้างว่าเธอคนนี้เป็นใคร ก็จะเป็นคลิปที่ทูลกระหม่อมหญิงและคณะยืนถ่ายรูปกันอยู่ที่หน้าร้านหลุยส์วิตตอง จากนั้นคุณปีเตอร์แอบถ่ายรูป แล้วก็ล้างออกมาเป็นโพลารอยด์แล้วก็จะเอารูปนี้ไปให้ทูลกระหม่อม เขาก็เดินดุมๆๆเข้าไป แล้วเขาก็พูดว่า
I took you this picture. This is your picture.
ผมถ่ายรูปคุณ นี่คือรูปของคุณ สีหน้าของทูลกระหม่อมนะคะ ดูตกใจ แล้วคณะผู้ติดตามก็ทำมือแบบนี้ แล้วคุณปีเตอร์ก็ถือรูปพร้อมพูดว่า
Anybody speak English? Can anybody speak English? Do you speak English? Speak English? English?
มีใครพูดภาษาอังกฤษได้ไหม พูดภาษาอังกฤษเป็นไหม พูดภาษาอังกฤษได้ไหม ทูลกระหม่อมหญิงน่ะ เขาจบปริญญาโทที่อเมริกา จบที่ University of California คนละมหาลัยกับหมอเกตนะ หมอเกตจบที่ California University คนคนละที่กันนะ และในระหว่างที่ทูลกระหม่อมและคณะกำลังยืนรอข้ามถนนกันอยู่ คุณปีเตอร์ก็ไปยืนดักอยู่ข้างๆค่ะ แล้วก็พูดกับผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในคณะติดตาม
Can you tell her this is her picture?
คุณช่วยเอารูปนี้ให้ผู้หญิงคนนี้ได้ไหม ผู้ชายที่ทำปางห้ามญาติแบบนี้ เขาคือคุณ
คุณต่อ ศรลัมพ์
กงสุลใหญ่ณกรุงลอสแอนเจลิส คุณต่อก็พูดว่าไม่ขอบคุณมากๆ
Can you give it to her?
คุณต่อเขาก็พูดแล้วว่า no thank you very much อันนี้มันยังไม่หมายความว่าเขารู้ภาษาอังกฤษแล้วหรอ คุณปีเตอร์ก็ก็ไม่หยุดยั้งความพยายามค่ะ ไม่แน่ใจว่านี้เรียกว่าความพยายามหรือว่าดันทุลังนะ ยื่นรูปแบบทำมือแบบยื่นรูปอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
I need somebody to speak English. <laughs> The language barrier.
มีใครพูดภาษาอังกฤษได้ไหม แล้วเขาก็หัวเราะพูดว่า <laughs> นี่เป็นกำแพงภาษา กำแพงภาษาก็หมายความว่าการที่เราสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราพูดคุยกันคนละภาษาวะซาน คุณปีเตอร์ก็พูดกับทูลกระหม่อมว่า ผมถ่ายรูปคุณครับ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใคร
I took you this picture. I don't even know who you are.
ทันใดนั้นเอง
ไฟเขียวให้ข้ามถนนได้ ทูลกระหม่อมหญิงและคณะก็ข้ามถนน ถึงแม้ว่าจะข้ามถนนไปแล้ว คุณปีเตอร์ก็ยังพูดพร้อมหัวเราะสรวนไปด้วยว่า
I don't even know who you are. <laughs> I
ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แล้วก็หันไปคุยกับชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองว่า เขาเป็นใครอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
don't know, even know who you are. <laughs> So like,
แล้วเขาก็พูดว่ายากจังเลยเนี่ย ผมถ่ายรูปของคุณ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใคร ผมก็แค่อยากจะเอารูปให้คุณ แต่ว่าไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษ
this is tough. I took you this picture, whoever you are, and I wanted to give it to you, but nobody speaks English.
แล้วเขาก็ตะโกนข้ามถนนไปที่ทูลกระหม่อมหญิงและหมู่คณะว่า
English?